ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะวันนี้ค่ะราคาทองคำมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ กรอบราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับ 1,700 เหรียญจนถึง
ค่ะ
1,770 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยที่อยากจะให้สังเกตที่จุด 1,700 ว่าถ้าไม่ลงมาต่ำกว่าระดับ 1,700 เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ 1,790 เหรียญมีค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นกรอบในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเงินบาทอยู่ที่ระดับ 24,700 จนถึง 25,700 บาทค่ะ
ค่ะปัจจัยสำคัญนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีคลังของยูโรโซนนั้นน่าจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็น่าจะส่งผลกับราคาทองคำพอสมควรทีเดียวนะ เพราะว่าถือเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองหลังจากที่มีการเลือกตั้งในสัปดาห์ที่แล้วได้จบไปนะคะ ก็หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่การเลือกตั้งจบไปราคาทองคำเองก็ปรับขึ้นมาประมาณ 50 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ก็การประชุมจะมีการประชุมในวันจันทร์วันอังคารที่จะถึงนี้ก็อาจจะดูว่า ทางฝั่งยูโรโซนเองจะมีท่าทียังไงเกี่ยวกับในเรื่องของหนี้สาธารณะของทางกรีซเองถึงแม้ว่าล่าสุดสภาของทางกรีซเองจะผ่านร่างงบประมาณการรัดเข็มขัดนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องรอดูท่าทีอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วประเทศที่เป็นเจ้าหนี้เองจะมีท่าทีออกมาในลักษณะแบบไหนค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฐิภามากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแนวรับจาก YLG สำหรับการเทรดในวันนี้นะคะแนวรับได้ 1,720 1,712 และ 1,702 ค่ะแนวต้านไปได้ที่ 1,746 1,756 และ 1,768 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะค่ะเอา